เทคโนโลยีที่ทำให้ Onkyo มีจุดแข็งเหนือกว่า AVR แบรนด์อื่นๆ Dirac Live Dirac Live คือโปรแกรมช่วย setup ระบบเครื่องเสียง Home Cinema ซึ่งจะช่วยให้ผู้ใช้งานสะดวกและทำงานได้ง่ายขึ้น มีความแม่นยำในการแก้ปัญหาอะคูสติกภายในห้อง และยังสามารถปรับแต่งให้ตรงกับความชื่นชอบของคุณได้ ได้รับมาตรฐานจาก IMAX Enhanced IMAX Enhanced เป็นมาตรฐานระบบภาพและเสียงที่ร่วมมือกันระหว่าง IMAX Corporation ซึ่งมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน โดย IMAX และ DTS จะเข้าไปควบคุมขั้นตอน Post Production ในสตูดิโอภาพยนตร์ทั้งในเรื่องของภาพและเสียง ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมานั้นเป็นไปตามมาตรฐานที่ IMAX Enhanced ตั้งไว้ เพื่อที่จะยกประสบการณ์การรับชมภายในบ้านให้เปรียบเสมือนมีโรงภาพยนตร์มาตั้งอยู่ในบ้านของคุณให้ได้มากที่สุด ได้รับการรับรอง THX Certified ทำให้การดูหนังในบ้านของคุณเหมือนกับความตื่นเต้นที่คุณอยู่ในโรงภาพยนตร์เลย การรองรับ 4K ซึ่ง 4K ช่วยให้ภาพ UHD เคลื่อนไหวเร็วเป็นพิเศษ มีความคมชัดเหมาะสำหรับนักเล่นเกมหรือสตรีมเกมต่างๆ ช่วยให้ภาพคมชัดลื่นไหลไม่ติดขัด รองรับการเล่น Dolby Atmos Dolby Atmos High Visualizer จะช่วยให้ได้รับการประสบการณ์การฟังที่ดื่มด่ำยิ่งขึ้น สร้างเสียงเอฟเฟกต์ surround เสมือนจริง Klipsch Optimize Mode รองรับการใช้งาน Klipsch Optimize Mode ซึ่งช่วยให้สามารถใช้งานกับลำโพงรุ่นใหม่อย่าง Klipsch Reference Premiere เข้ากับเครื่องรับ Onkyo ซึ่งโหมดนี้จะช่วยให้คุณตั้งค่า crossover ของห้องกับตำแหน่งต่างๆของลำโพงได้ และนี่เป็นจุดแข็งในด้านเทคโนโลยีของ Onkyo ที่เราได้ยกมาบอกกับคุณ ซึ่งทำให้ Onkyo ได้ถูกยกว่าเป็น AVR อันดับหนึ่งในด้านเทคโนโลยีของโลก